สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสิริรัตน์ วันชูชิต เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสิบหก เลขที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนศรีอนุสรณ์จังหวัดจันทบุรีค่ะ ในวันนี้นะคะ ดิฉันจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับองค์ประกอบของดอกกล้วยไม้สกุลหวายกันค่ะ องค์ประกอบแรกนะคะ ก้านดอกค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า peduncle peduncle ต่อไปนะคะ เป็นก้านดอกค่ะ ก้านดอกย่อยค่ะ ก้านดอกย่อยภาษาอังกฤษเรียกว่า pedicel pedicel และต่อไปนะคะ เป็นส่วนที่คั่นระหว่างก้านดอกย่อยและก้านดอกนะคะ อยู่บริเวณนี้ค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า rachis rachis นะคะ และสุดท้ายค่ะ เป็นใบประดับค่ะ คือบริเวณสีขาวๆตรงนี้นะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า bract bract ค่ะ นี่นะคะก็คือส่วนประกอบทั้งหมดของกล้วยไม้ค่ะ ในวันนี้นะคะ ดิฉันก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย